จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูผึ้งค่ะวันนี้นะคะคุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมค่ะนั่นก็คือการ เล่นเกมสนุกๆนั่นเองวันนี้เด็กๆต้องสนุกแน่ๆเลยเพราะว่าเกมที่คุณพึ่งคุณครูผึ้งจะพาเด็กๆเล่นนั้นนะคะเด็กๆน่าจะรู้จักกันบ้างแล้วเอ๊ะมีอะไรบ้างนะอยู่ตรงนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ เห็นอะไรคะ เห็นวงล้อ ที่มีสีสันใช่ไหมคะไหนเด็กๆลองบอกคุณครูผึ้งซิว่าในวงล้อนี้มีสีอะไรบ้างเอ่ย สีอะไรคะ เริ่มจากสีนี้เลย สีอะไรคะ อะไรนะคะ สี ส้มโอ้โหเก่งมากค่ะต่อไปค่ะสี สีฟ้าถูกต้องค่ะต่อไป อะไรนะคะ สีม่วงโอ้โหปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะสามสีแล้วสามสีแล้วเก่งมากเลยต่อมาค่ะต่อมาสี อ่าสีน้ำเงินถูกต้องค่ะต่อมาต่อมาค่ะต่อมาสีนี้สีนี้ค่ะ สีแดงถูกต้องค่ะต่อไปค่ะสีนี้ค่ะสีอะไรคะสีอะไรคะ สี สีเหลืองเอ๊ะสีเหลืองสีเหลืองเหมือนกับเสื้อคุณครูผึ้งเลยใช่ไหมคะโหเก่งมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะต่อมาสี สีอะไรนะคะ อ่ะสีชมพู ถูกต้องค่ะต่อมาค่ะต่อมาสี สีเขียวอุ้ยเก่งจังเลยเด็กๆตอบเสียงดังมากเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆรู้จักสีทั้งหมดที่อยู่ในวงล้อแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะนี่คือ อะไรคะเด็กๆพี่เป็ดนั่นเองนะคะพี่เป็ดก็จะมีพี่เป็ดแต่ละสีนะคะพี่เป็ดแต่ละสีโอ้โหคุณครูจะให้เด็กๆช่วยหาบ้านให้พี่เป็ดค่ะว่าพี่เป็ดแต่ละสีนั้นนะคะเขาบ้านของเขาอยู่ตรงไหนในวงล้อนี้ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะพี่เป็ดตัวนี้สีอะไรคะเด็กๆนี่ตัวอย่างนะคะ สี สีส้มใช่ไหมคะสีส้มสีส้มอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้อ่าเด็กๆใส่พี่เป็ดสีส้มไปแบบนี้นะคะ ถูกต้องไหมคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะนี่คือตัวอย่างนะคะอ่ะต่อไปให้เด็กๆลองเล่นบ้างแล้วค่ะอ่ะเริ่มเลยค่ะหยิบพี่เป็ดตัวไหนก่อนคะ ตัวนี้ ตัวนี้เหรอคะตัวไหนคะ ตัวนี้ละกันตัวนี้ตัวนี้บ้านของพี่เป็ดตัวสี สีน้ำเงินอยู่ที่ไหนคะตรงไหนเอ่ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่าคะตรงไหนคะฝั่งนี้เหรอคะอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ยใครตอบเมื่อกี้นี้เสียงดังมากๆเลยถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะต่อไป ต่อไป พี่เป็ดสี สีอะไรคะลูก สีฟ้า อ่าบ้านของพี่เป็ดสีฟ้าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนคะ อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ ตรงนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ตรงไหนตรงไหนติ๊กตัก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  ตรงไหนคะตรงไหนคะ ตรงนี้เหรอคะถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปพี่เป็ดตัวไหนคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะสีอะไรเอ่ย สีม่วงอ่ะบ้านของพี่เป็ดสีม่วงอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนคะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ ตรงนี้ไหมคะ ไม่ใช่ อยู่ไหนอยู่ไหนตรงนี้เหรอคะข้างล่างเหรอคะอุ้ยคุณครูเพิ่งได้ยินเสียงน้องบอกว่าข้างล่างค่ะข้างล่าง นี่ ใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะสีม่วงถูกต้องแล้วเย้ ต่อไปค่ะต่อไป พี่เป็ดตัวไหนคะ ตัวนี่สีอะไรคะ สีแดงถูกต้องแล้วบ้านพี่เป็ดสีแดงอยู่ตรงไหนคะ ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ ตรงไหนนะอุ๊ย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 ตรงไหนนะคะใครชี้บอกคุณครูผึ้งว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ถูกต้องไหมคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะต่อไปค่ะ เอ๊ะสีอะไรคะ สีเหลืองสีเหลืองบ้านพี่เป็ดสีเหลืองอยู่ตรงไหนตรงไหนคะ ตรงนี้หรือเปล่าคะ ตรงนี้หรือเปล่าคะถูกต้องไหมคะ อะไรนะคะไม่ถูกหรอคะเอ๊ะแล้วตรงไหนนะ ตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหนนะ เอ๊ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปอ่ะต่อมาค่ะต่อมาพี่เป็ดสีอะไรคะ สีชมพู บ้านพี่เป็ดสีชมพูอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ ไม่ใช่เหรอคะตรงไหนเอ่ยตรงไหนอีกขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึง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  นี่ ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยหูเด็กๆช่วยคุณครูเพื่อนได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเอาตัวสุดท้ายแล้วค่ะตัวสุดท้าย พี่เป็ดตัวสุดท้ายแล้วค่ะสีอะไรจ๊ะเด็กๆสีเขียวสีเขียวอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่เหลือที่สุดท้ายแล้วอยู่ตรงนี้เอง เย้ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เป็ดของเรามีบ้านอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะครบถูกต้องทุกสีเลยเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะวันนี้ช่วยคุณครูผึ้งปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละค่ะสำหรับเกมที่คุณครูผึ้งนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วแล้วพบกันในวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูผึ้งไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย